บัดหลังหลังนี่มาลำมาก้อยก็เลยหลักกิโลเลยบ่ไปบ่มาเลย มีแต่รถน้อยถอยลงเข้าคุมื้อคุมื้อ บ่ไปบ่มาหลายหลักกิโลก็ถอยลงถอยลง นี่ล่ะให้เขาไปเบิ่ง playlist ให้ ให้เขาไปเบิ่ง playlist ให้ แล้วก็ให้เขาไป อั่น เบิ่งอันนั้นให้ อืม อืม อือฮึ ไม่ใช่ค่ะ ทางการเขาส่งมาให้ป้าเดือนแค่เอาไปให้คุณเบี้ยวดู เป็นความรู้เฉยๆค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ นั่นล่ะเฮ็ด เฮ็ดคือป้าเดือนว่านี่ล่ะผ่านแน่นอนบ่เกินสองเดือนก็ผ่าน อั่น จั่งเจ้ามีพี่น้องหลายหลายหั้นแฮ่งดี ให้เขาไปเบิ่งคลิปให้ เอาไปเฮ็ด playlist ไว้ เอาไปเฮ็ด playlist ไว้ บัดทีนี้ก็ให้เขาไปเบิ่ง playlist ให้ เบิ่งคลิปเบิ่ง playlist ให้น่ะ มื้อหนึ่งสิเบิ่งจักคลิปจักคลิปก็ว่ากันไป เบิ่งให้ อั่น ประมาณ บ่เกินจักชั่วโมงน้อ ที่เพิ่นบอกมา นั่นล่ะ อย่าไปเปิดลืมคาว คันเปิดลืมคาวบ่ได้เดะ ต้องเบิ่ง เบิ่ง อั่น นั่น กะระยะชั่วโมงเอา แล้วก็มา ก็ปิดไว้แล้วจั่งค่อยมาเบิ่งใหม่ เป็นจั่งซั้นล่ะ เขาดันชั่วโมงกัน เบิ่ง playlist เอา เบิ่ง playlist เบิ่งคลิปเอา มันก็สิผ่านอยู่ดอก แต่ของข้อยก็ยังบ่ทันผ่านเดะนี่ แต่เราบ่เฮ็ดผิดกฎเขาก็พอ แต่เว้าบอกกันก็ซื่อซื่อก็ผิดกฎเดะ ห่าลางเที่ย บางอัน บางอันเขาก็ห้ามเขา บางอันเขาก็ห้าม บางที อั่น อั่นเว้าบ่เป็นตาผิดก็ผิดห่าลางเที่ย คันเป็นอั่น จักเป็นแนวใดดอกก็บ่จักนำ อั่น กฎ กฎกติกาแต่ละอันแต่ละอย่างคือกัน กฎเขาเปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อย คือว่าล่ะ กฎเขาเปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อย กับอันหนึ่งอีกเด้อ คันคลิปเราปังนั่นบ่จำเป็นต้องมีคนมาดันมาหยังให้ คันคลิปเราปังยอดวิวขึ้นสองสามแสนนี่ ชั่วโมงขึ้นปื๊ดปื๊ดเลย ชั่วโมงสิขึ้นไว อั่น กับเฮ็ด อั่น Shorts เฮ็ด Shorts ดู๋ดู๋เด้อ เฮ็ด Shorts ชั่วโมงก็ขึ้นไว ยอดวิวก็ขึ้นไว ไปรูดรูดเลยล่ะเฮ็ด Shorts น่ะ เฮ็ด Shorts เอา Shorts ก็สินำคนติดตามมา คันเราเฮ็ด Shorts คนติดตามก็มาหลาย ยอดวิวก็มา เฮ็ด Shorts ลงมื้อหนึ่งหลายหลายเอา ปล่อย ปล่อยถี่ถี่เอา Shorts น่ะ ช่วงหว่างหนึ่งหั้น ป้าเดือนบ่ค่อย อั่น อั่น วินหัว ช่วงนี้วินหัวดู๋ Shorts ก็บ่ค่อยลงปานใดดอก เพราะว่าห่าลางเที่ยเบิ่งสิก็บ่ค่อยเข้าหน้าไลฟ์ดู๋ ออกไปเฮ็ดเวียกจั่งค่อยมานั่งใหม่ทีหลัง